ครับสวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมพามาปักเบ็ดอีกแล้วครับผม เหยื่อฮวกเหมือนเดิมครับผม นี่หมายของเราวันนี้ เป็นนี่ครับน้ำท่วมครับผมน้ำท่วมตรงนี้ ผมคิดว่าปลามันจะออกมาจากสระนะครับผม จากการคาดเดาผม มันอยู่เลาะๆนี่นะครับผมนี่ ครับปลาปลา น่าจะมีตัวครับผม โอ้จะมืดจะค่ำแล้วครับผมนี่ เรารีบใส่ก่อนครับผมเดี๋ยวมันจะค่ำซะก่อน บรรยากาศกลางทุ่งนาครับผม <coughs> ถึงเวลาแล้วครับ มายามเบ็ดรอบแรกหอยเชอรี่ครับผม อืม บ่ได้เอาหอยนี่บ่ครับ ปลาโฮโมมัน หอยเชอรี่ครับผม อืมไหลให้แล้วครับ ไหลได้นี่ หอยไหม เอ้ย อืออือ นี่ครับผม อืม เอา ตัวอะไรครับเนี่ย งูงูอะไรครับผม อืม หอยเชอรี่ อู้เยอะมากครับผม ถ้าไม่ได้ปลา จะเปลี่ยนแผนแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยนี่อู้สีทองด้วยครับ เชอรี่สีทอง กองไว้ก่อน มันมีสักตัวไหมเนาะ ทำไมมันเงียบอย่างนี้ หอยเชอรี่ครับผมเยอะมาก เอ๊ะ เหยื่อยังดิ้นอยู่เหมือนเดิมครับผม <laughs> มีปลาไหมนี่ ไปครับ ไปดูกัน โอ้ โหนึกว่าไม่โดนครับ ยวบยวบยวบปลาอะไรครับผม ยวบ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  เห็นนิ่งๆครับผมนึกว่าไม่โดน หลังแรกครับผม ปลาอะไร ดุกหรือเปล่าโอ้ยดุกจริงๆครับผม ไอ้ดุกนาครับ นี่ คิดไว้แล้วไม่มีผิดครับผม ออกมาจากสระจริงๆไอ้ดุกนาครับผมดุกนา โอ้มันมันเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็ยุบยุบอีกแล้วครับผม ข้างๆกันเลยครับข้างๆกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อน ยวบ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  เฮ้ยดุกเหมือนกันครับผม ดุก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 นาครับ อุ้ยสองแต้มเลยครับผม สองแต้มติดเลยครับ อุ้ย หมานครับหมาน ยบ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  อุ้ยดีดทุกหลัง ตีทุกหลังเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บปลาสองตัวนี้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลังนี้หลังนี้มีอาการมีอาการ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห สามหลังติดต่อกันเลยครับผม โอ้โห เอ้าโอ้ยหลุดไปแล้วครับผม ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับหลุดแล้ว โอ้ โหหลังนี้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนครับผม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเหยื่อไว้ โอเคครับโอเคครับมัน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  นึกว่าจะเก็บหอยไปกินซะแล้ว นี่ครับผม ดุกนาครับ เหลืองๆเลยครับผม มาดูหลังนี้ครับผม ดูครับดูดู action ครับดู action ดูครับดูครับดู action ของคันครับผม ยวบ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  ดูครับดู เฮ้ยดุกครับดุกเห็นหนวดแล้ว โอ้โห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  โอ้โหใหญ่ครับค่อนข้างใหญ่ตัวนี้ โอ้ไม่ใหญ่ครับเท่ากันเท่ากัน ตัวที่สามครับผม ดุกนาตัวที่สามครับสุดยอดครับผมมัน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 เลยครับผม ไปกันต่อครับผม อยู่เหมือนเดิม เอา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  อะไรครับ อุ้ยปลาเข็งนาครับผมปลาหมอปลาหมอ หรือปลาเข็งครับผม นี่ ใสสวยๆเลยครับ มัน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 ครับผมเก็บปลาก่อนครับ แต้มที่สี่แล้วครับผมแต้มที่สี่แล้ว โอเคครับ สี่แต้มแล้วครับผม เก็บปลาเรียบร้อย ไปลุ้นกันต่อครับผม อืม ปลาออกสระแน่นอน <laughs> ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ เงียบๆครับ เช็คเหยื่อ อยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมครับผม เป็นเงียบๆครับ เงียบๆ เหยื่ออยู่เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิม โอเคครับผมรอบแรกผ่านไปครับ จัดมาแล้วครับผมสี่แต้มครับผม ดุกสามปลาเข็งหนึ่งครับ ผมจะใส่เพิ่มนะครับผมนี่ใส่ไปนี่เพิ่มแล้วก็ ใส่ไปนี่เพิ่มนะครับผม ว่าปลามจะอยู่เลาะแถวๆนี้ครับผม อืมเชอรี่หอยเชอรี่สีทองครับผม อืม เก็บหอยด้วยดีไหมเนี่ย โอ้เยอะครับเยอะเยอะหอย โอเคผมเดี๋ยวปักเบ็ดเพิ่มกันครับผม มาแล้วครับรอบแรกสี่แต้มครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เรามาลุ้นกันครับผม ผมจะยามรอบเดียวพอนะครับตอนกลางคืน เรามาลุ้นตอนเช้าเลยครับผมว่ามันจะหมานหรือเปล่า สี่แต้มครับผมหมานละคืนนี้ไปเจอกันตอนเช้าครับผม เดี๋ยวผมจะมัดปลาไว้ตรงนี้เลยนะครับผมผมจะไม่เอากลับบ้านด้วยนะครับ สี่แต้มเรา ไปวันนี้เลยพรุ่งนี้เช้า นี่ครับผม จะมัดใส่กอหญ้าไว้ครับ <laughs> ขี้เกียจถือกลับครับผม มัดใส่กอหญ้าไว้เลย หวังว่า คงไม่มีใครมาขโมย นี่ครับผม แต่ว่าฮวกผมจะเอากลับด้วยนะครับผมจะเอาไปเปลี่ยนน้ำครับผมกลัวมันตายครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครับผมพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันครับผม เอานะครับ ดูปลาที่เอาไว้เมื่อคืนนี้ครับผม โอ้ยยังอยู่เหมือนเดิมครับ อยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม หามากู้เบ็ดแล้วครับผมตอนเช้า ทำไมมันเงียบอย่างนี้ครับ เงียบมากครับผม ไม่ <laughs> รู้จะมีปลาหรือเปล่านะครับ ตอนเช้าๆแบบนี้ อย่างแรกเรา ทำไม ดึงเข้ากอ หญ้า เออ หลุดแล้วครับหลังแรกเรา หลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้ย โดนโดนงูหรือเปล่าครับนี่ โดนงูตัวเมื่อคืนนี้หรือเปล่า มองไปครับผมเป็นเงียบๆครับไม่มีเสียงอะไรเลย เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม นิ่งครับผมนิ่งนิ่ง จะเลาะดูก่อน เออไม่มีอะไรมากินเลย สงสัยจะได้สี่ตัวแล้วล่ะมั้ง ไม่มีอะไรนะครับผมเงียบมากๆ อ๋อนึกว่าจะโดน ไม่มี นี่สิ น้อยไม่โดนครับผม ฝั่งนี้ไม่โดนทักตัวครับไปฝั่งนู้น ผมเดิน เดินผ่านมาได้ไงครับผมนี่ ดูครับดูดูดูน้ำจนขุ่นครับ ดูครับผมดูครับผม นี่นี่ ปลาอะไร โอ้โหโอ้โหปลาดุกอีกแล้วครับผมดุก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  ปลาดุกนาครับผม นี่ปลาดุกตัวที่สี่ครับผม โอ้ไซส์เดียวกันหมดเลยนะครับ นี่ครับผม ดุกนานะครับดุกนา โอ้นึกว่าไม่มีตัวแล้วครับผมเดินผ่าน มันมามันมาแล้วครับตอนเช้าครับผม โอเคครับผมจะเก็บปลาก่อนครับผม โอเคครับผม ปลาดุกเก็บเรียบร้อยครับผมนี่รวมกับเมื่อคืนนี้ปลาดุกได้สี่แต้มแล้วนะครับ ไปกันต่อเลย โอ้ยหลังนี้ ดูปลาเลยครับ ตีขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยสายเบ็ด เฮ้ย โอ้ยปลา ปลาเข็งนี่เลยครับผม อืม พอได้แกงครับผมพอได้แกงปลาเข็งครับผม ปลาหมอนาครับ หมายของเรา เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับผม โอเคครับ เก็บเรียบร้อย ไปกันต่อครับผม อืมไม่โดน นี้ก็ไม่โดน เฮ้ยตัวหลังมีอาการ เห็นมาแต่ไกลเลย ปลาปลาเข็งนี่แหละครับผม ปลาเข็งปลาเข็งโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหดึงแรงมากครับผม อื้อหืออื้อหือ สวยสวยครับผม ปลาหมอนาครับ มัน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 เลยครับผม เก็บปลาก่อนครับ ก็โอเคครับผม เช้านี้ ผมจะล้างเบ็ดก่อนนะครับผม ล้างขี้ตมออกครับผม นี่ ความสะอาดดีๆครับผม ก็จะ ใส่ได้นาน นี่ มัดไว้ครับผม นี่ นี่ครับผม มาดูผลงานนะครับนี่ผลงานของเรา ปลาดุกสีนะครับผม แล้วก็ปลาเข็งนะครับผม ห้าหกตัว นี่ครับผม มัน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 เลยนะครับ